สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำหมูผัดผักกาดขาวนะคะ หมูผัดผักกาดขาวค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลย ก็วันนี้แม่เนียมใช้หมูสองขีดนะคะ เป็นหมูชิ้นค่ะ แล้วก็มีกระเทียมมีพริกนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวตามชอบเลยนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางค่ะ เปิดไฟกลางเลยนะคะ น้ำมันลงค่ะ น้ำมันลง อ่า ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันลงเลยค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมเลยนะคะ ทำกับข้าวกินกันนะคะ ทำกับข้าวทานกัน ให้น้ำมันร้อนนิดนึงค่ะ ผักกาดขาวนะคะ หน้านี้ผักกาด หน้าหนาวนี่ผักกาดสวยงามแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกมาก พริกลงไปกระเทียมลงไปค่ะ ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ พอมีกลิ่นกระเทียมหอมขึ้นมาหมูลงไปค่ะ หมูลงไป ผัดหมูให้สุกค่ะ ผัดหมูให้สุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็ปรุงเนื้อหมูของเราก่อนนะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ชอบยี่ห้อไหนก็หามาใช้เลยนะคะ ซอสปรุงรส ส่วนมากก็จะใช้อยู่ฝาเขียวกับแม็กกี้นะคะ ปรุงรสต่อค่ะ วันนี้หมูเราสองขีดนะคะ รสดีหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำคลุกคลิกค่ะ เติมน้ำคลุกคลิก นี่นะคะ เติมน้ำคลุกคลิก ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงเลยนะคะ ชิมนะคะ ชิมให้มันถูกใจว่า ได้รสที่เราต้องการหรือยัง อันนี้หมูก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็เอา ผักเรานี้ลงเลยค่ะ ผักนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะ ใส่ตามชอบเลย ผักมีประโยชน์นะคะ ให้ผักเราสลดนะคะ ให้ผักเราสลดค่ะ นี่นะคะ ทานได้ทุกคนในครอบครัวค่ะ เครื่องปรุงก็ง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ หมูชิ้นผัดผักกาดขาวนะคะ ปิดไฟค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ปิดไฟ ลองทำดูนะคะ แม่เนียมเสนอเมนูง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ ใครที่ยังไม่เคยทำอาหารก็ทำได้นะคะ ลองผัดดู โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ